เพื่อนมีนัยยะความหมายสำคัญว่าเป็นผู้ที่รักใคร่ชอบพอมีความหวังดีและจริงใจต่อกัน การรวมตัวของ 5 ยักษ์ใหญ่อุตสาหกรรม ปตท. SCG BLCP Gold และดาวเคมีคอลในนามของเพื่อนชุมชนก็เกิดขึ้นด้วยความหมายเช่นนั้น
ทั้งกลุ่ม 5 บริษัทเนี่ยเป็นบริษัทชั้นนำบริษัทขนาดใหญ่ ซึ่งก็มีจุดประสงค์และเจตนารมณ์ร่วมกันนะครับ ที่จะ มาช่วยกันดูแลชุมชนและพัฒนาท้องถิ่น ซึ่งเรามีความตั้งใจมากที่จะทำโครงการนี้ให้ดีนะครับ และคิดว่าเป็นประโยชน์กับชุมชนครับ
เปลี่ยนความขัดแย้งเป็นความร่วมมือ เปลี่ยนการกล่าวโทษเป็นความเข้าใจและเคารพซึ่งกันและกัน พึ่งพาอาศัยเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว เพื่อสร้างการพัฒนาที่โปร่งใส และการอยู่ร่วมกันเป็นชุมชนที่ยั่งยืน